สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับแซม BISTRO ASIA อีกครั้งนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาที่สถานที่แห่งนี้ครับสโมสรราชพฤกษ์นะครับที่นอร์ทพาร์คแห่งนี้นะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปด้านบนไปชมห้องจัดเลี้ยงก่อนเลยครับตามผมมาเลยฮะ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นมายังบนชั้น2นะครับซึ่งจะเห็นว่ามีโถงบันไดขนาดใหญ่นะครับสวยงามอลังการแบบนี้เลยนะฮะ จะมีไปทางซีกซ้ายและซีกขวาซึ่งทั้งสองซีกนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปยังห้องประชุมนะครับซึ่งจะมีทั้งห้องประชุมขนาดใหญ่นะครับและขนาดกลางรองลงมานะครับเหมาะสำหรับการจัดเลี้ยงทุกประเภทเลยนะครับเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมายืนอยู่ที่จุดนี้นะครับเป็นจุดโฟเย่นะครับเป็นจุดส่วนกลางนะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าไปยังห้อง จัดเลี้ยงหรือห้องสัมมนานะครับทั้งสองฝั่งจะใช้เป็นจุดที่ลงทะเบียนก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้สำหรับประโยชน์อย่างอื่นได้อีกมากมายเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมห้องใหญ่ก่อนนะครับว่าในห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ของเรานั้น สามารถจัดเลี้ยงหรือรับรองธุรกิจของท่านได้อย่างไรนะครับตามไปชมกันเลยครับ ครับในห้องแรกนะครับที่เรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับเรียกว่าห้องราชพฤกษ์บอลลูมนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าห้องนี้นะครับมีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับในสโมสรราชพฤกษ์แห่งนี้นะครับข้อดีของห้องนี้นะครับเรียกว่าไม่เหมือนที่อื่นเลยนะครับเพราะว่าห้องนี้จะเห็นเลยครับว่าเป็นห้องที่ใหญ่โตมากนะครับไม่มีเสานะครับเพราะฉะนั้นจะตกแต่งด้วย chandelier ทำให้ท่านผู้ที่มาจัดงานแห่งนี้จะพบกับความหรูหราอลังการนะครับแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณในการตกแต่งสถานที่แห่งนี้เลยนะครับเพราะว่ามี chandelier เนี่ยช่วยอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีเสาบังนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับการจัดเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะจัดเลี้ยงแบบ ปาร์ตี้นะครับหรือว่าจะจัดเลี้ยงแบบ สัมมนาก็ได้นะครับถ้าจัดงานแบบจัดเลี้ยงเนี่ยสามารถรับรองได้ถึง450ท่านเลยแต่ถ้าจะมาจัดสัมมนาหรืออบรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถ รับได้ถึง300ถึง350ท่านนะครับจะเห็นว่าห้องนี้เหมาะกับทุกโอกาสนะครับที่ท่านจะมาใช้ได้ราคาแบบย่อมเยาแต่ท่านได้แบบห้องที่ใหญ่โตอลังการพร้อมด้วยระบบแสงเสียงครบถ้วนเลยนะครับสำหรับท่านที่มองหาขนาดที่เล็กลงนะครับและเพื่อรับรองแขกที่ไม่มากนักก็ยังมีอีกหลายห้องนะครับที่ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับไปดูกันเดี๋ยวเราไปชมกันอีกห้องหนึ่งเลยครับ นอกจากห้อง ballroom แล้วนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ ชื่อห้องเมตานะครับ เป็นห้องที่มีขนาดไซส์เล็กลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับนะครับที่จะมาจัดงานปาร์ตี้งานรื่นเริงขนาด 100 คนนะครับ หรือจะจัดงานสัมมนาก็ได้นะครับ ประมาณ 60 ท่านได้นะครับ ในห้องก็จะเห็นนะครับว่า สวยงามมากประดับประดาด้วย chandelier อย่างสวยงามนะครับ ห้องนี้นะครับจะเห็นว่าจะมีวิวที่สวยงามมากนะครับ จะเปิดผ้าม่านเพื่อชมวิวด้านนอกก็ได้นะครับ วิวด้านนอกนั้นก็จะเป็นวิวทั้งสวนนะครับ ซึ่งในห้องนี้ความพิเศษก็คือสามารถปรับแสงได้นะครับว่าต้องการให้แสงสว่างมากน้อยเพียงใดนะครับ หรือจะใช้แบบ Daylight เลยก็ได้ นอกจากห้องนี้แล้วนะครับยังมีห้องเล็กๆอีก 3 ห้องนะครับ เวลาจัดงานสัมมนาแล้วเนี่ยต้องการแบ่งกลุ่มหรือแบ่งกลุ่มย่อยเนี่ยสามารถไปใช้ห้องด้านนอกได้อีก 3 ห้อง ซึ่งนี่คือความพิเศษของห้องเบต้านะครับ เป็นห้องเบต้า1เบต้า2เบต้า3เรียกว่าห้องนี้นะครับสำหรับใครที่มองหาไซส์ขนาดกลางนะครับหรือขนาดเล็กลงเนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายทีเดียว จากนี้ไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่าห้องราชาวดีนะครับ และสำหรับห้องนี้นะครับผมเรียกว่า highly recommend นะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่มองหาที่จะจัดสถานที่สำหรับงานแต่งงานมงคลสมรสขนาดไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ห้องนี้เลยครับห้องราชาวดีนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับจะเห็นวิวของสนามกอล์ฟอย่างสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงตอนเช้าตอนเย็นก็สวยงาม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปชมด้านในในห้องกันนะครับว่าตัวห้องนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เชิญตามผมเลยครับ และนี่คือด้านในนะครับของห้องราชาวดีนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับมีไซส์ขนาดกลางนะครับ สวยงามแล้วก็ยังมีวิวของสนามกอล์ฟและทะเลสาบให้ท่านที่มาร่วมงานนะครับ ได้ชื่นชมบรรยากาศสถานที่แห่งนี้ด้วยครับ เดี๋ยวผมยังมีห้องประชุมอีกนะครับ อีกสัก 2-3 ห้องสถานที่นะครับ OR นะครับ สวยงามมากครับ ตามผมไปดูเลยครับ นอกเหนือจากห้องราชาวดีที่เราพาไปดูกันแล้วนะครับ ด้านหลังของผมนี่นะครับแล้วก็เป็นห้อง boardroom นะครับ ซึ่งในห้องนี้มีทั้ง ระบบเครื่องเสียงนะครับ เหมาะสำหรับแขกผู้ใหญ่ที่จะมาจัดงานประชุมนะครับสัมมนา แล้วก็ยังมีวิวที่สวยงามได้สามารถชมสนามกอล์ฟด้วยนะครับ เข้าไปดูด้านในเลยครับ และนอกจากห้อง boardroom แล้วนะครับ เรายังมีห้องย่อยๆนะครับสำหรับสัมมนาหรือแบ่งกลุ่มก็ได้นะครับ อีก 2 ห้องทางด้านหลังของผมนะครับ เป็นห้องราชามาศ1และราชามาศ2นอกจากมาใช้งานที่นี่แล้วนะครับ ยังสามารถนะครับมาสัมมนามาประชุมนะครับ และแบ่งกลุ่มย่อยๆ โดยเรามีห้องเล็กๆ อย่างนี้นะครับ ให้ท่านได้ใช้บริการอีกด้วยนะครับ และสำหรับห้องนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมห้องนี้เรียกว่า sport bar นะครับสามารถมาจัดเลี้ยงที่ห้องนี้พร้อมกับ entertain ลูกค้าไปด้วยนะครับซึ่งแขกของท่านจะเพลิดเพลินนะครับกับการที่จะได้รับประทานอาหารสังสรรค์กัน หรือแม้กระทั่งมาเล่นกีฬากันในนี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูด้านในกันนะครับว่าในห้องโบว์ลิ่งและห้อง simulate ตีกอล์ฟเนี่ยฮะเป็นอย่างไรนะครับตามมาเลยครับ และห้องนี้นะครับสำหรับแขกที่ชื่นชอบตีกอล์ฟนะครับยังสามารถเข้ามาใช้บริการในห้องนี้ได้เลยครับนอกจากจะมาร่วมงานแล้วครับอิ่มอร่อยกับอาหารแล้วนะครับหรือจะเล่น pool เสร็จแล้วเนี่ยยังสามารถมาใช้ห้องนี้ได้นะครับเป็นห้อง simulator กอล์ฟนะครับซึ่งห้องนี้นะครับท่านที่อยากจะลองตีหรือจะหัดตีนะครับหรือว่าคุณตีมันอยู่แล้วมาทดสอบฝีมือกันเลยนะครับในห้องนี้ครับ โอ้ และนี่เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับชื่นชอบมากที่มาใช้บริการที่นี่นะครับนอกจากจะได้ทานอาหารอิ่มอร่อยแล้วนะครับยังสามารถมาเล่นโบว์ลิ่งได้ด้วยนะครับซึ่งมี 2 เลนนะครับเป็น private lane ให้กับคุณลูกค้าได้ใช้บริการครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือห้องจัดเลี้ยงนะครับห้องสัมมนาและห้องที่ใช้สำหรับรื่นเริงนะครับทั้งหมดที่ราชพฤกษ์สโมสรแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับหรือท่านที่ติดตามรายการนี้อยู่สามารถเลือกใช้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดห้องขนาดใหญ่นะครับหรือขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นงานประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับลองมาคุยกับเราก่อนนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยนะครับเราสามารถนะครับจัดงานทุกรูปแบบนะครับตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเราสามารถทำตาม budget นะครับหรืองบประมาณของท่านได้เลยนะครับสบายกระเป๋าเลยนะครับและท่านที่ชมหรือติดตามในรายการนี้นะครับเพียงแจ้งทางเซลล์นะครับว่าท่านได้ติดตามรายการของเราอยู่นะครับแล้วก็ทราบมาจากรายการนี้ท่านจะได้รับนะครับราคาแบบ VVVIP เลยนะครับและวันนี้นะครับแซม BISTRO Asia นะครับขอลาท่านผู้ชมนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับส่วนคราวหน้านั้นจะไปชมสถานที่ใดนั้นโปรดติดตามกันครับสวัสดีครับ